วิธีการที่จะทำให้พระเอกแนวผู้กล้าของคุณน่าสนใจแล้วก็ตราตรึงแล้วก็ติดตรึงในใจของคนอ่านขึ้นมาค่ะ ก็คือทำให้เขาขี้ขลาดซะค่ะ ก่อนที่ครูจะเข้าไปพูดนะถึงรายละเอียดนะ แล้วก็วิธีการนะ ครูขอพูดถึงคำว่าแนวผู้กล้าหน่อยก็แล้วกันคำว่าแนวผู้กล้าหมายความว่าอะไร คืออาจจะเป็นแนว adventure แบบอินเดียนาโจนไปเลยก็ได้ หรือเป็นแนวความรักที่มีการผจญภัย มีการเดินป่า มีการฝ่าฟันอุปสรรคที่ต้องใช้ความกล้าหาญให้สำเร็จถึงเป้าหมาย นิยายผู้กล้านะคะที่เขียนแบบดีๆหลายเรื่องนะครูเห็นมาเยอะมากเลย แต่ในขณะเดียวกันสมัยนี้ดูเหมือน ก็มีอ่ะก็มีอ่ะก็มีเหมือนกันที่ เอ่อเรียกไม่ได้ว่าเป็นนิยายผู้กล้า แต่จะต้องเรียกว่านิยายผู้วิเศษ คือมาถึงพระเอกเนี่ยมีพลังวิเศษพระเอกกล้าอยู่แล้วไง กล้าตั้งแต่เกิดยันจนจบเรื่องเลย เป็นคนกล้าอยู่แล้ว แล้วก็มีพลังวิเศษทำแค่อัปเกรดพลังนึกออกไหมมาถึงก็ปล่อยแสงกระจากกระยอก ซึ่งนั่นไม่ใช่ผู้กล้า แต่คุณทำให้เป็นผู้กล้าได้ทำยังไงใช่ไหมคะ นิยายแนวผู้กล้า ที่ครูมองว่าพระเอกกล้าจริงๆอ่ะ คือพระเอกต้องขี้ขลาด พระเอกจะต้องมีสิ่งที่อยู่ในใจ เป็นอุปสรรคในใจเป็นความอ่อนแอของเขาค่ะ และเมื่อไหร่ที่เขาก้าวข้ามความอ่อนแอนั้นไปได้อะค่ะ นั่นแหละคือเขาสำเร็จเป้าประสงค์ของเขา ทำให้คนอ่านรู้สึกค่ะ ว่าเขากล้าหาญขึ้นมา เรื่องที่ครูอ่านและครูประทับใจเลย และอยากที่จะเอามายกเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราก็คือเรื่องล่องไพรเรื่องล่องไพรในพระเอกก็คือคุณศักดิ์สุริยันเนี่ยนะคะทำไมครูต้องเรียกคุณใช่ไหมคะเพราะว่าครูรู้สึกว่าเขามีความเป็นคนจริงๆอ่ะเขาจะไม่เหมือนตัวละครที่พระเอกหล่อเกิดมาเกิดมาหล่อไม่พอแล้วรวยด้วยแล้วเก่งด้วยแล้วกล้าด้วย ไม่ใช่เขา คุณศักดิ์สุริยันเป็นคนธรรมดาและที่สำคัญเนี่ยคุณศักดิ์มีความกลัวเหมือนคนปกติเลยค่ะ คุณศักดิ์เจ็บได้ คุณศักดิ์กลัวได้ คุณศักดิ์ขี้ขลาดในบางที แต่สิ่งที่ทำให้คุณศักดิ์อะค่ะ เป็นวีรบุรุษเลย คือคุณศักดิ์สุริยันเนี่ยกล้าที่จะก้าวพ้นความกลัวของตัวเองค่ะ คุณลองเปรียบเทียบพระเอกสองคน พระเอกคนแรกชื่อสมมติชื่อรัชตะเอารัชตะอะรัชตะเนี่ยก็เก่งเกิดมาแล้วแบบเก่งเลยไงเกิดมาเก่งเลย แล้วมีพลังวิเศษมากมายไปเดินป่า เป็นมีอาวุธอะไรที่แบบว่าทันสมัยมาก พอไปถึงตกตกอ่าไปในแร้วก็คือจะเป็นหลุมหลุมดักสัตว์ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมีไม้แหลมขึ้นมา รัชตะทำไงรัชตะลงไปโอ้โหรัชตะเหยียบเหยียบไม้เหยียบไม้กระโดดเหมือนกับมีวิชาตัวเบาแล้วแบบโหนขึ้นไปบนหน้าบนหลุมขึ้นไม่ได้เอามีดปักพับ ปักพับค่อยๆปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาถึงได้ รัชตะเป็นคนเก่งเก่งใช่ไหมคะรัชตะเก่งแต่เราไม่รู้สึกถึงความกล้าหาญของรัชตะเลยแต่พอคุณศักดิ์คุณศักดิ์เดินมาถึงตกหลุมตกเลยค่ะคุณศักดิ์เหยียบพลาดคุณศักดิ์ตกเลยค่ะโดยที่คุณศักดิ์ไม่มีท่าอะไรใดๆทั้งสิ้นตกมาแบบเจ็บๆแบบคนธรรมดาแล้วพอตกลงไปปั๊บเดชะบุญก็คือว่าไม้แหลมที่มันปักเอาไว้เนี่ยมันเก่าเขาทำไว้นานแล้วมันเก่ามันก็เลยหักคุณศักดิ์ก็เลยไม่โดนเสียบแต่คุณศักดิ์ก็เจ็บระบมไปทั้งตัวเลยเพราะว่า เพราะมันจุกไงมันจุกเออสี่ข้างเนี่ยกระแทกกับไม้หักระเนระนาดแล้วก็จุกคุณศักดิ์ก็นอนจุกอยู่ที่ก้นเหวเอออยู่ที่ก้นหลุมเออคุณศักดิ์ก็นอนเจ็บอยู่ที่ก้นหลุมคุณศักดิ์ไม่ได้แบบว่าใช้วิชาตัวเบากระโดดขึ้นมาแต่ประการใดไม่ใช่คุณศักดิ์นอนเจ็บแบบคนธรรมดานอนร้องโอดโอยแล้วกลัว กลัวว่าจะเสียชีวิตในหลุม กลัวว่าจะขึ้นไปไม่ได้กลัวว่าจะกลับไปหาทีมไม่ได้กลัวว่าตะเกิลที่มาด้วยกันเนี่ยจะ กลับไปก่อนแล้วก็ทิ้งตัวเองไว้คุณศักดิ์กลัวเหมือนคนธรรมดาที่จะกลัวได้แล้วคุณศักดิ์ทำอะไรคะคุณศักดิ์พยายามลุกขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดคุณนึกออกไหมคนที่ต้องสู้กับความเจ็บปวดอะแล้วลุกขึ้นมานั่นก็เป็นหนึ่งในความกล้าหาญของเขาแล้วนะถูกปะ แล้วคุณศักดิ์กล้าที่จะลองในสิ่งที่อาจจะพลาดอะลองในสิ่งที่อาจจะพลาดเช่นคุณศักดิ์ก็จะคิดแล้วว่า คุณศักดิ์จะขึ้นแบบนี้มันก็มีโอกาสตกลงมาตายนึกออกไหมทุกๆความคิดของคุณศักดิ์อ่ะมันมีความเสี่ยงทั้งนั้นแหละเพราะอะไรเพราะมันเหมือนชีวิตจริง คุณน้อยอินทนนท์ครูมาลัยชูพินิจนะคะเขียนไว้ดีมากเลยเพราะว่ามันทำให้เราอ่ะเห็นความเป็นคนจริงๆถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์นั้นเราจะอะไรนะกระโดดใช้วิชาตัวเบาพึบพับพึบพับเอามีดปักอะไรขึ้นมาด้วยความหล่อเหลาคงไม่ใช่แต่เราก็จะต้องกลัวก่อนเราก็จะต้องคิดไปข้างหน้าคิดว่ามันจะเกิดเหตุร้ายอะไรกับเราได้บ้างเพราะมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่จะคิดแบบนั้น แต่คุณศักดิ์สุดท้ายทุกฉากเลยทุกเรื่องเลยทุกครั้งเลยที่คุณศักดิ์กลัวคุณศักดิ์สามารถที่จะตั้งหลักค่ะแล้วก้าวข้ามความกลัวขึ้นมาได้นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้คุณศักดิ์เป็นผู้กล้าตลอดกาลสำหรับครู เออครูคุยกับน้องนักเขียนท่านหนึ่งนะเป็นน้องนักเขียนที่ความคิดสุดยอดมากเลยคนนั้นก็คือคุณชัยยาเนี่ยนะคะคุณชัยยาที่เขียนเรื่องทีนอสที่เขียนเรื่องเอ่อนักสะสมฟันที่เขียนเรื่องมนุษย์เงาสุดยอดนะนิยายของเขาทุกเรื่องจัดว่าเป็นสุดยอดที่ครูนับถือเลยนะคะ เขาบอกครูเขาว่าความกล้าของคนเราอะค่ะมันไม่ใช่การกล้าไปสู้กับศัตรูมันไม่ใช่การกล้าที่จะไปสู้กับภูตผีปีศาจหรือเอ่อ monster อะไรก็ตามไม่ใช่ความกล้าที่สุดของคนน่ะเช่น กล้าที่จะปฏิวัติความคิดตัวเอง นี่ก็กล้าแล้วนะ ถูกไหมนี่ก็กล้าแล้วนะ กล้าที่จะลุกขึ้นมาทำให้คนน่ะ ตระหนักในพลังของเขา กล้าที่จะทำให้คนน่ะเชื่อว่าเขายิ่งใหญ่แค่ไหน นี่ก็คือเคล็ดลับเลยนะ ถ้าหากว่าธีมของคุณน่ะคือธีม ลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองยิ่งใหญ่ ลุกขึ้นมาทำให้คนเห็นว่าพระเอกยิ่งใหญ่แค่ไหน คีย์สำคัญเลยคือคุณต้องทำให้พระเอกล้มเหลวก่อนอ่ะเห็นไหมคุณเห็นความตรงข้ามไหมคุณอยากได้พระเอกกล้าหาญคุณต้องทำให้พระเอกขี้ขลาดก่อน ถ้าหากว่าคุณอยากได้พระเอกยิ่งใหญ่คุณต้องทำให้พระเอกล้มเหลวก่อนนะคะเรื่องอะไรที่ดังมากเลยที่เป็นภาพยนตร์อวตารไงอวตารไงคุณจำได้ไหมพระเอกเคยล้มเหลวล้มเหลวแบบว่าหลุดลุ่ยเลยแล้วสถานการณ์บีบบังคับให้ความล้มเหลวนั้นน่ะแบบมันล้มเหลวแบบยิ่งยวดแล้วจนทำให้คนอ่านคิดว่ามันไม่มีทางรอดแล้วมันไม่มีทางแก้สถานการณ์นั้นได้แล้วแต่พระเอกตัดสินใจลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาทำอะไรจับไอ้ตัวทูลักอะทูลักกลายเป็นทูลักมักโต้อะเพื่ออะไรเพื่อจะทำให้คนน่ะเชื่อถูกป่ะเพื่อทำให้ไอ้มนุษย์ต่างดาวอะเชื่อเขาถึงได้พลิกกลับเป็นยิ่งใหญ่ได้ฉากที่เขาขี่ไอ้ทูลักมาที่ที่ไอ้ชุมชนเนี่ยนะคุณก็เห็นว่ามันยิ่งใหญ่มากทำไมเราถึงรู้สึกมันยิ่งใหญ่เพราะเขาล้มเขาล้มจนเราคิดว่าเขาไม่รอดแล้วเป็นเราเราถอดใจแล้วเรากลับโลกแล้วแต่เขาไม่ถอดใจเขากลับไปจัดการตรงเนี้ยจนสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยถึงคุณจะสร้างพระเอกขึ้นมาแบบซุปเปอร์ฮีโร่ขนาดไหนวิเศษขนาดไหนเป็นยอดมนุษย์ขนาดไหน สำคัญเลยคุณต้องหาความอ่อนแอทางจิตใจให้เขาหรือคุณต้องเอาเขาไปใส่ไว้ในสถานการณ์ที่ล้มเหลวสุดๆจนคิดว่าถอดใจแล้วสุดท้ายเขาลุกขึ้นมาได้นี่แหละนี่แหละค่ะจะทำให้ตัวเอกของคุณนะนี่ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ